สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแกะกล่องตัว C เก้าสองสอง Pro นะครับ เป็น stream จะเป็นกล้องเว็บแคมในการใช้งานนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ในการใช้งานนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่รองรับความละเอียดได้ถึงสูงสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ วิ่งที่ frame rate สามสิบ frame rate นะครับ หรือใครต้องการความ smooth นะครับ สามารถที่จะแกะกล่อง แล้วก็ปรับความละเอียดไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เพื่อความละเอียดวิ่งไปที่หกสิบ เฟรมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ในการใช้งานนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรให้มานะครับ ในของในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ สินค้าจะเป็นรับประกันศูนย์นะครับ สองปีเต็มนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แกะกล่องมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ ที่มีหน้าตาลำโพงตรงนี้นะครับสองอัน ก็สามารถที่จะทำให้เสียงการใช้งานนะครับ ออกลำโพงได้อย่างดีครับ กล่องก็จะถูกแพ็คมาอย่างดีนะครับห่อหุ้มมาด้วยกันรอยนะครับ สิ่งนะครับ การใช้งานนะครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตานะครับในการใช้งาน มาพร้อมกับสายตัวนี้นะครับ พร้อมกับสายตัวสองตัวนี้แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานจะมาแบบครบครันนะครับตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะครับ แล้วมาดูชิ้นต่อไปในกล่องนะครับว่ามีตัวอะไรอีกนะครับ ที่จะให้มาในกล่องอีกนะครับอย่าลืมแจ้งนิดนึงนะครับ ทางเราจะมีใบเสร็จใบรับประกันศูนย์ชัดเจนนะครับทางเรามีตัวตัวแทนจำหน่ายศูนย์ก็จะมีมาด้วยขาตั้งครับ ขาตั้ง ที่สามารถวางกล้องได้นะครับ ที่สามารถปรับระดับขาแล้วก็สามารถใช้ทำงานเป็นวัสดุค่อนข้างที่จะดีครับ วัสดุจะดีมากนะครับสวยงามครับ การหมุนปรับระดับความเอียงได้ ในส่วนของสินค้าที่อยู่ในกล่องอีกนะครับ จะไม่มีแล้วครับ ก็จะมีในส่วนนี้นะครับ ในกล่องให้ใช้งานนะครับ ก็จะมีในส่วนของคู่มือ แล้วไปรับประกันนะครับ และวิธีการติดตั้งการใช้งานมาให้นะครับ จะเป็นในตัวนี้นะครับสินค้าจะเป็นตัวนี้ครับ ดังรูปนะครับ มาพร้อมขาตั้ง Logitech ครับ สินค้าเรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ เพื่อใช้งานนะครับ อุปกรณ์เราสองปีนะครับ แล้วก็เสียเปลี่ยนใหม่นะครับ เราก็สามารถให้ใช้งานได้ ส่วนในตัวของนี้สายยาวนะครับ สายค่อนข้างที่จะยาวมากครับ ตัวนี้ฝาพับก็สามารถที่จะเกี่ยวกับจอได้นะครับ จะมากับรุ่นแบบว่า ใช้งานนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ว่าส่วนตัวนี้เป็นยังไงครับ จะแกะตรงฐานนี่นะครับ ฐานก็สามารถที่จะใส่ดูตัวนี้ครับ จะเป็นฝาพับครับตั้งได้ สามารถหนีบได้ครับ สามารถใส่ตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะใส่แล้วเพื่อทำเป็นขาตั้งได้เลย การใช้งานนะครับ นี่ครับ Logitech คุณภาพสูงครับ เว็บแคมที่คุณต้องเป็นตัวเลือกตัวแรกเลยที่จะต้องมีนะครับ หน้าตาครับสวยมาก Logitech ซี เก้าสองสอง Pro ครับ เอช ดี รับประกันศูนย์สองปีนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกับงานโปรแกรมอื่นได้ของทางเราเหมือนกันนะครับ อย่างถ่ายรูปสมาชิกหรือสินค้านะครับ ใช้ตัวนี้เข้าไปได้ร่วมได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครมีคำถามก็สามารถสอบถามมาตามเบอร์เจ้าหน้าที่ที่มีให้ได้เลยนะครับ ก็ใจยังไงก็สอบถามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิวสินค้าตัวอื่นก็ขอฝากกล้อง Logitech ตัวนี้นะครับ เสริมนิดนึงครับ สามารถรองรับโปรแกรมที่นี่ครับข้างกล่อง โอ บี เอส กับ XSplit นี่ได้อย่างลงตัวนะครับ โปรแกรมไลฟ์สด stream อัดสคริปต์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็รีวิวแค่ตัว Logitech จี เก้า ตัวเอ่อ ซี เก้าสองสอง Pro Stream ไว้เท่านี้นะครับ เป็นการแกะกล่องนะครับ ขอบคุณครับ